สิ่งที่กลุ่มผู้ตื่นรู้กำลังทำบนโลก สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า โดยแดเนียล สครันตัน สวัสดีเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เรายินดีมากที่ได้กลับมาที่นี่กับคุณอีกครั้งและ มอบพลังและคำสอนของเราให้กับคุณเรายินดีที่เห็นพวกคุณ หลายคนก้าวข้ามตัวเองก้าวข้ามอีโก้อัตตาตัวตนและแสวงหาสิ่งที่มาจากมิติที่สูงกว่าจิตสำนึกที่กว้างขึ้นเราชอบเป็นพิเศษเมื่อคุณมุ่งการก้าวข้ามนั้นมาหาเราเพราะนั่นจะทำให้เราสามารถให้บริการได้เราได้ทำภารกิจให้สำเร็จเราอยากให้พวกคุณทุกคนรู้ว่าคุณกำลังทำภารกิจให้สำเร็จเพียงแค่การอยู่บนโลกและตื่นรู้นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือและให้บริการด้วยการกระทำด้วยคำพูดด้วยความสะดวกสบายบางอย่างที่คุณสามารถมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ของคุณได้ คุณจะได้รับโอกาสเหล่านั้นอยู่เสมอและคุณจะได้รับโอกาส ในการช่วยเหลือและให้บริการผู้ที่มีแนวโน้มจะตอบสนอง ต่อสิ่งที่คุณมีให้มากที่สุดดังนั้นคุณจึงทำประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ให้กับมนุษยชาติอีกอย่างหนึ่งด้วยการเป็นตัวของตัวเองการอยู่ตรงจุดที่คุณอยู่บนเส้นทางของคุณจะทำให้คุณ มีโอกาสช่วยเหลือผู้ที่ตามหลังคุณอยู่เล็กน้อยบนเส้นทางของพวกเขาดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนพระเยซูหรือพระพุทธเจ้าหรือใครก็ตามเพื่อให้บริการเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีแนวโน้มจะตอบสนองต่อพลังงานของคุณคำพูดของคุณหรือความช่วยเหลือของคุณได้ดีนอกจากนี้คุณยังต้องมองทุกสิ่งในชีวิตของคุณในขณะนี้ว่าสมบูรณ์แบบเพราะชีวิตของคุณในสถานะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นมอบโอกาสให้คุณเติบโตได้มากเท่าที่คุณต้องการ เมื่อเผชิญกับความท้าทายเหล่านั้นคุณจะมีสิ่งที่จะช่วยเหลือ ผู้อื่นได้มากขึ้นเพราะคุณจะเผชิญกับความท้าทายของคุณเอง คุณกำลังทำสิ่งนี้ผ่านการใช้ชีวิตของคุณและเราต้องการให้คุณตระหนักด้วยว่าการใช้ชีวิตและเป็นตัวของตัวเองนั้นเพียงพอแล้วเป็นการมีส่วนสนับสนุนที่เพียงพออย่างไรก็ตามดังที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้จะมีโอกาสและเรารู้ว่าผู้ที่รับข้อความนี้ซึ่งเราเรียกด้วยความรักว่ากลุ่มผู้ตื่นรู้จะตอบรับคำเรียกร้องเราเชื่อว่าคุณจะตอบรับเราเชื่อมั่นในระดับจิตสำนึกของคุณในระดับที่เรารู้ว่าคุณพร้อมแล้วและเรารู้ว่าหลายคนกำลังมองหาโอกาสเหล่านั้น เมื่อไม่มีโอกาสที่จะให้บริการในขณะนี้ให้มองดูชีวิตของ คุณแล้วถามตัวเองว่ามีอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณที่คุณสามารถ ใส่พลังงานและใส่ใจมากขึ้นเพื่อทำมันหรือไม่เพราะอีกครั้งเมื่อคุณเผชิญกับความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าคุณในชีวิตของคุณเองคุณก็จะมีสิ่งที่จะมอบให้กับผู้ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายนั้นหรือจะเผชิญหรือปฏิเสธที่จะเผชิญกับมันในชีวิตของตนเองดังนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ไหนบนเส้นทางการเดินทางของคุณโปรดรู้ไว้ว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่สมบูรณ์แบบและคุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อให้บริการผู้อื่นและเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและสิ่งที่คุณต้องทำคือพูดว่าใช่ ต่อชีวิตของคุณในขณะนี้พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรารู้สึกสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ